สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันในรายการวินเทจ Hit Song นะครับ ช่วงเวลาดีๆ แบบนี้กับเราสองคนส้มหยกนะฮะ ทาง FM 99.5 MHz AM 1521 กิโลเฮิรตซ์ครับ แล้วก็ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง 919 ของเรานะ กลับมาพบ
ค่ะ
เจอ หน้าตาเราสองคนได้นะทางเว็บไซต์สถานี
ค่ะ
นะ แต่ถ้าอยากจะฟังแต่เสียงคุณส้ม นะเปิดวิทยุ
อืม
99.5 กับ 1521 นะ
ค่ะ ค่ะ
AM กับ FM นะครับ สะดวกตรงไหนจัดไปตรงนั้น นะคุณส้มนะ
ค่ะ
วันนี้คุณส้มเป็นวันสำคัญวันหนึ่ง
อืม
ของพวกเราเขาเรียกว่าวันอะไรฮะ
ค่ะ วันกองทัพไทยค่ะ
ถ้าตอบไม่ได้นี่ปากกาจิ้มตาจริง
<laughs> ใช่ค่ะ
วันนี้เป็นวันกองทัพไทย
ค่ะ
นะเป็นวันที่ประกาศอิสรภาพ
อืมค่ะ
ใช่ไหม ของสมเด็จพระนเรศวรใช่ไหม
ค่ะ
นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกิจกรรมในวันนี้กัน
อืมค่ะ
นะว่าทางกองทัพเนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง
ค่ะ
นะ แต่ก่อนที่เข้าสู่ในช่วงของป้าเฉยเล่าเรื่องนะครับช่วงแรกของส้มช่วงของเลยฮะ
พรรครบพัฒนาค่ะ
ครับวันนี้ที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่51สำนักงานพัฒนาภาค5หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จัดชุดกำลังพลปฏิบัติงานช่างนะครับชุดชอพัฒนาพร้อมยุทโธปกรณ์นะครับเข้าดำเนินการปรับปรุงทางลูกรังเป็นทางผิวจราจรแบบลาดยาง
อืม
ภาษาอังกฤษเขาว่าไงฮะคุณส้มฮะ
แคปซูลค่ะ
นี่ครับเซลล์นะกว้างเนี่ย5 เมตรนะครับไม่มีไหลทาง
อืม ค่ะ
ระยะทางเนี่ย เกือบ2 กิโล นะฮะจากบ้านสร้างสะแบง ใช่ไหมสะแบง
เป็น
นะครับ <laughs> ช่างมันเถอะหมู่10ตำบลม่วงใหญ่นะถึงบ้าน พระไลนะครับหมู่4ตำบลโพไซนะข้ามตำบลกันเลยทีเดียว
อืม ค่ะ
นะตรงนี้ก็เนื่องจากว่าสภาพเส้นทางผิวจราจรขรุขระชำรุด ลูกรังเสื่อมสภาพนะมีน้ำท่วมขังในห้วงฤดูฝน
อืมค่ะ
นะครับการเดินทางสัญจรของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยนะเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับตรงนี้เนี่ยก็เพื่อจะให้เส้นทางเนี่ยนะสัญจรไปมาขนส่งพืชผลทางการเกษตรนะออกสู่ตลาดได้อย่างสะดวกปลอดภัยในทุกฤดูกาล
อืม ค่ะ
นะครับตรงนี้ก็เป็นการพัฒนาพื้นที่เป้าหมายนะที่จังหวัดอะไรฮะ
จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
อุบลราชธานี
ค่ะ
ภาคใต้ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ภาคเหนือ
ไม่ค่ะ
ภาคอะไรฮะ
อีสานค่ะ
อีสานเอ้ยคุณไปแอบท่อง
<laughs>
ภูมิประเทศมาตอนไหนฮะเนี่ย
ไม่ได้แอบท่อง
ทุกทีที่จะเบลอไปหมดเลยนะ สลับที่กันไปหมดนะฮะ
<laughs> ค่ะ
พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาดูกิจกรรมดีๆในวันนี้กันนะที่ทางกองทัพ ได้ ปฏิบัติกันเป็นประจำทุกปี
ค่ะ
นะจริงๆแล้วอยากจะเอาประวัติมาเล่าอ่ะ ประวัติวันกองทัพไทยเนี่ยแต่มันก็แบบทุกปีคือเรื่องเดิมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็เลยเดี๋ยว เอากิจกรรมมาเล่ามากล่าวมาพูดกันดีกว่า
อืม ค่ะ
นะครับว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะพักสักครู่ครับ